กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแม็กบัตรูมทีวีหรือแม็กห้องน้ำทีวีนะครับวันนี้นี่ผมจะมาจัด 14 อันดับเกมมือถือมาใหม่ประจำสัปดาห์นะครับวันนี้เนี่ยจะมีเกมอะไรบ้างนั้น เชิญไปรับชมได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 14 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Histo Hunter ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว RPG สร้างพิพิธภัณฑ์และกลายเป็นนักล่าสมบัติอันยิ่งใหญ่ครับ ค้นหาและดูแลรักษาวัตถุโบราณอันล้ำค่าเพื่อจัดแสดงในงานนิทรรศการครับ เกมนั้นจัดฉากขึ้นในโลกอนาคตเมื่อ 3,000 ปีข้างหน้า มวลมนุษยชาติสูญพันธุ์และสัตว์ต่างๆได้วิวัฒนาการครับ ในฐานะที่คุณผู้ชมเป็นผู้เล่น คุณผู้ชมมีหน้าที่ส่งนักล่าสมบัติไปทำภารกิจต่างๆทั่วโลกครับ artifact แต่ละชิ้นคุณผู้ชมสามารถค้นพบและสามารถนำไปจัดในงานนิทรรศการแบบเสียเงินได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีเงินทุนในการสำรวจภารกิจที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 13 เกมนี้มีชื่อว่า Betrayal นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว Among Us ครับ แต่ภาพกราฟิกภายในเกมนั้นจะเป็นแบบการ์ตูนสีสันสดใสเลยนะครับ และจะมีทั้งหมด 2 แผนที่ให้เราได้เลือกเล่นในปัจจุบัน ในส่วนของระบบผู้เล่นสามารถปรับแต่ง setting ของเกมได้เหมือนกันเลยนะครับ อีกทั้งเนี่ยยังสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนๆได้อีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากเกม Among Us นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 12 เกมนี้มีชื่อว่า Moonlighter ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนว Action RPG ที่มีส่วนผสมของเกมแนว roguelite และเกมแนว simulator เข้ามาด้วยกันครับ คุณผู้ชมนะครับจะได้รู้ถึงเหรียญทอง 2 ด้านของพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่จะต้องดูแลกิจการในฐานะเจ้าของร้าน ในขณะเดียวกันเขาก็หวังที่จะเป็นฮีโร่อีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 11 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Delight the Journey Home ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์แนวผจญภัยที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นแซมมี่ครับ เด็กสาวที่ตาบอดจากสงคราม และออกตามหาพ่อแม่ที่หายไปด้วยความช่วยเหลือของเดลี่ครับ สุนัขคู่กายที่เป็นเสมือนดวงตาของเธอนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญมาดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 10 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Ryzen Dawn ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออฟไลน์ RPG กราฟิกระดับ Next Gen ครับที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็น Ryzen สตรีมเมอร์ที่จะมาไลฟ์โชว์ทักษะ parkour ระดับเทพครับ ภายในเกมนี้เราจะได้รับคอมเมนต์จากคนดูอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญมาดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 9 เกมนี้มีชื่อว่า Monster Quest 7 Sin ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์ใน RPG ตัวเกมนั้นจะมาในแนวของการจับมอนสเตอร์ด้วยระบบ AR ครับ และสะสมมอนสเตอร์มากกว่า 200 ตัว train และวิวัฒนาการมอนสเตอร์เพื่อต่อสู้ในรูปแบบ Turn Based นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถออกสำรวจอวกาศและดาวเคราะห์พร้อมกับคอนเทนต์ PVE และ PVP ให้ร่วมผจญภัยอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญมาดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 8 เกมนี้มีชื่อว่า Ranbu ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนววางแผนกลยุทธ์ทำสงครามในยุคสามก๊กครับ ผู้เล่นจะได้พบเจอกับนักรบสาวสุดเซ็กซี่ และสามารถใช้มือสั่งการกองทัพ หรือกด skill ได้โดยตรงครับ อีกทั้งตัวเกมเนี่ยยังอนุญาตให้คุณผู้ชมนะครับร่วมมือกับผู้เล่นอื่นได้อีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะได้สร้างกิลด์ที่แข็งแกร่งเพื่อคว้าชัยชนะมาครองนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญมาดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 7 เกมนี้มีชื่อว่า Star Smash ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวแอคชั่นที่ใช้ระบบการแตะหน้าจอในการตีบอลปล่อย skill เอาชนะเป้าหมายครับ และเคลียร์ด่านต่างๆให้สำเร็จ อีกทั้งคุณผู้ชมนะครับยังสามารถร่วมมือกับผู้เล่นในแบบ co-op ได้สูงสุดถึง 4 คนด้วยกันนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 6 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า AIMS ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว Shooting Action PVP ที่มีรูปแบบคล้ายกับ Battle Royale นะครับ โดยการจับผู้เล่นทั้งหมด 51 คนมาอยู่ในแผนที่เดียวกันครับ และให้ผู้เล่นเนี่ยแข่งขันกันเก็บเงินภายใน 5 นาทีครับ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการฆ่ากันปล้นจากผู้เล่นอื่น หรือว่าจะยิงตู้ ATM เพื่อ drop เงินก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตัวเกมนั้นจะเป็นรูปแบบแนวตั้งที่ใช้กราฟิกการ์ตูนและมีระบบควบคุมที่เรียบง่ายนะครับ หากคุณผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้แล้วก็เชิญมาดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
随时都会将你们吞没。
海边的旧船，是你们
เกมที่ 5 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Storm Islands ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวเอาชีวิตรอดจากเกาะร้าง โดยหนึ่งเกมนะครับจะมีผู้รอดชีวิตทั้งหมด 6 คนนะครับ แล้วก็ฆาตกรเนี่ย2คนด้วยกันนะครับ ผู้รอดชีวิตเนี่ยจะต้องหาของมา craft เรือเพื่อหนีออกจากเกาะครับ ส่วนฆาตกรนั้นจะต้องคอยขัดขวางการ craft เรือด้วยอาวุธระเบิดหรือว่าสร้างพายุนั่นเองนะครับ หรือว่าฆาตกรนะครับสามารถปะปนไปกับผู้รอดชีวิตอื่น เพื่อทำให้ผู้รอดชีวิตนั้นไม่สามารถจับได้นั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ
使你陷入困境。
就是他，就是他，可是张了张嘴，瞎说，我什么时候见炸药了？
我张嘴就是为了揭发你的罪行的。
เกมที่ 4 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Basket Rio ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนวแข่งสตรีทบาส 3vs 3 บนมือถือครับ ผู้เล่นจะได้บังคับนักกีฬาเพื่อเลี้ยงบอลหลบหลีก และยิงเข้าห่วงด้วยการชุดไกล หรือ dunk ผ่านการบังคับที่ไม่ซับซ้อนครับ ตัวเกมเนี่ยนะครับยังได้เพิ่มลูกเล่นด้วยระบบที่สามารถใส่ทักษะให้กับนักกีฬาได้ถึง 10 ทักษะด้วยกันนะครับ พร้อมกับตกแต่ง costume ให้กับนักกีฬาเพื่อเผชิญความเท่กับนักแข่งคนอื่นๆอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 3 ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Before the Dawn ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว RPG ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวในอีก 100 ปีต่อมาครับ เมื่อมนุษย์ถูกสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ซึ่งได้รับผลกระทบจากไวรัสที่รั่วไหลโจมตีครับ ชีวิตที่สงบสุขต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดและสับสน เหล่ามนุษย์ที่บริสุทธิ์ได้ก่อตั้งกองทัพอาร์คขึ้นมาครับ เพื่อลุกขึ้นต่อสู้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 2 เกมนี้มีชื่อว่า Infinity Conflict ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว Action RPG จัดทีมตัวละครต่อสู้เพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินไปกับระบบต่างๆ เช่น ด่านผจญภัย ด่าน challenge raid บอสอัญเชิญ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ เกมที่ 1 เกมนี้มีชื่อว่า Seven Knights 2 ครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือออนไลน์แนว MMORPG แอคชั่นแบบรวมทีม 4 ตัวละครพร้อมกันครับ โดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถควบคุมได้ทีละ 1 ตัวละครนะครับ อีก 3 ตัวละครนั้นจะเป็น AI ที่ควบคุมแทนนะครับ คุณผู้ชมนะครับสามารถเลือกได้ว่าจะ auto skill หรือว่าจะกด skill เองก็สามารถทำได้นะครับ โดยตัวละครในเกมอีก 3 ตัวที่เหลือเนี่ยคุณผู้ชมสามารถกด skill ให้ได้นะครับ แล้วก็สลับได้อีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเกมนี้แล้วก็เชิญไปดาวน์โหลดเกมนี้แบบฟรีๆได้ที่ App Store และ Google Play ได้เลยนะจ๊ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 14 อันดับเกมมือถือมาใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องนั่นเองนะครับหากคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ